ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องตารางธาตุนะคะ นักเรียนรู้หรือไม่คะว่าการจำแนกธาตุสามารถจำแนกได้กี่กลุ่ม นะคะ การจำแนกธาตุสามารถจำแนกได้สองกลุ่มนะคะ คือกลุ่ม A เรียกว่าธาตุ representative และกลุ่ม B เรียกว่าธาตุ transition นะคะ คุณสมบัติของธาตุแบ่งออกได้เป็นสามประเภท ประเภทที่หนึ่งนะคะ คือธาตุโลหะ สอง ธาตุอโลหะ และ สาม ธาตุกึ่งโลหะ ธาตุที่อยู่ในแนวนอนเดียวกันเรียกว่าคาบนะคะ ซึ่งมีทั้งหมดเจ็ดคาบ ธาตุที่อยู่ในแนวตั้งเดียวกันเรียกว่าหมู่ ซึ่งมีอยู่สองพวกคือธาตุหมู่ A มีแปดหมู่ และธาตุหมู่ B เรียกว่าธาตุแทรนซิชัน สำหรับสองแถวซึ่งแยกไว้ด้านล่าง แถวบนเรียกว่ากลุ่มธาตุแลนทาไนด์นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วควรเป็นธาตุหมู่ สาม บี นะคะ คาบหก และแถวล่างเรียกว่าธาตุแอคทิไนด์นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วควรเป็นธาตุหมู่ สาม บี คาบเจ็ด นะคะ ธาตุหมู่ หนึ่ง เอ เรียกว่าโลหะแอลคาไลน์ ธาตุหมู่ สอง เอ เรียกว่าโลหะแอลคาไลน์เอิร์ธ ธาตุหมู่ เจ็ด เอ เรียกว่าแฮโลเจน ธาตุหมู่ แปด เอ เรียกว่าแก๊สเฉื่อยหรือแก๊สมีตระกูล วันนี้การเรียนเรื่องตารางธาตุและสมบัติของธาตุนักเรียนคนใดมีข้อสงสัยนะคะ หรือไม่เข้าใจนักเรียนสามารถสอบถามครูได้นะคะ วันนี้ครูฝากให้นักเรียนทำใบงานเรื่องตารางธาตุและสมบัติของธาตุให้ครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูขอจบการนำเสนอเรื่องตารางธาตุและสมบัติของธาตุเพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันในคราวต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ